ได้อยู่หงแดงต่อลิเวอร์พูลล้มเลิกแผนปล่อยเคียซ่าหลังเหลือตัวรุกแค่ 6 ราย โดยสำนักข่าวเดโลสปอร์ตนะครับสื่อชื่อดังจากอิตาเลียนได้เผยว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจเก็บเฟเดโกเคียซ่าไว้ใช้งานต่อในซีซั่น 2025-2026 หลังจากขายดาร์วิน นูนเยสและหลุยส์ ดิอาซซึ่งนี่ทำให้ทีมเหลือตัวรุกเพียง 6 คนพร้อมรอดูสถานการณ์ดึงอเล็กซานเดอร์อิซักจากนิวคาสเซิลนั่นเอง โดยลิเวอร์พูลนะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษปีล่าสุดได้รับการคาดหมายว่าต้องการโละเคียซ่าในซัมเมอร์นี้เนื่องจากกุนซืออาร์เนอร์ ชล็อตไม่ได้พาเคียซ่าบินไปทัวร์เอเชียกับสโมสรแถมในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เฟเดโกเคียซ่าก็เป็นแค่ตัวสำรองที่ไม่ถูกส่งลงสนามและในขณะเดียวกันในซีซั่นแรกของเฟเดโกเคียซ่าเขาได้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ 6 นัดและรวมทุกรายการเพียงแค่ 12 นัดจึงแสดงให้เห็นว่าอาร์เนอร์ ชล็อตไม่มั่นใจในฝีเท้าของเขาสักเท่าไหร่และจนกระทั่งล่าสุดเมื่อ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาเดโลสปอร์ตสื่อเมืองอิตาลีได้เผยว่าเคียซ่าได้เข้ามานั่งคุยอนาคตกับสล็อตแล้วและขณะที่เอเจนต์ของเคียซ่าก็ได้คุยกับบอร์ดของลิเวอร์พูลเช่นกันซึ่งทั้งคู่ได้ข้อสรุปว่าเฟเดโกเคียซ่าจะอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปเนื่องจากทีมลิเวอร์พูลเหลือตัวรุกแค่ 6 รายหลังจากการขายดาร์วิน นูนเยสและหลุยส์ ดิอาซและการสูญเสียของดิโอโก โชตาจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ซึ่งนอกจากการเก็บเคียซ่าไว้แล้วนะครับลิเวอร์พูลก็มีแผนที่จะดึงตัวอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าคนดังของนิวคาสเซิลเข้ามาร่วมทัพด้วยในซัมเมอร์นี้โดยคาดว่าจะทุ่มเงินราวๆ150 ล้านปอนด์และนี่ก็คือข่าวของเฟเดโกเคียซ่านะครับที่ลิเวอร์พูลพร้อมจะเก็บตัวไว้ใช้งานต่อในซีซั่นหน้านั่นเอง